สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าโตโยต้าวันนี้ เซลปักโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด จะพามาดูรถเตรียมส่งมอบนะครับ คันนี้แต่งสไตล์ GRS โฟร์ ครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ป้ายแดงพร้อมแต่งออกจากศูนย์อุปกรณ์ คุ้มครองในประกันชั้นหนึ่งทุกชิ้นนะครับ สามารถเคลมได้ทุกชิ้น ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็น ที นะครับ รุ่น Revo สี่ประตูรุ่น เอ็น ที นะครับ เกียร์ธรรมดา เป็นไงครับ สวยไหมครับผม ติดตั้งกระจังหน้า GRS โฟร์ ครับตัวนี้ แผ่นป้าย GR Sport สีแดงนะครับ พร้อมกับล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ พร้อมกับยาง all terrain คินโตครับ นี่ครับ สองเจ็ดห้า นะครับ ยาง สองเจ็ดห้า ก็ใช้งานได้จริงครับ ใช้งานได้จริงคันนี้ ลูกค้าเอาไปใช้งานครับ ใช้งานได้ทุกวันแน่นอน สวยๆครับ คิ้วซุ้มล้อ สติกเกอร์ข้างนะครับ โลโก้ดำ มือเปิดประตูสีดำครับ นี่ครับ ติดฟิล์มอันนี้เพิ่งแต่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บงาน เอาไปล้างขัดเคลือบสีให้ครับพ่นกันสนิมช่วงล่างให้ นี่ครับ คิ้วกระจก ติดฟิล์มมืดครับคันนี้ roll bar ท้ายครับ สติกเกอร์ Hilux ครับ ตัวนี้สติกเกอร์ท้ายครับ ก็ติดตั้งให้หมดครับ นี่ roll bar ท้ายเหล็กทรงปืนครับ สวยครับคันนี้ดุดันครับ ใช้งานได้จริงครับ กันชนท้ายเดิมครับ ตัวนี้โลโก้ข้างหลังเป็นสีดำเงา เดี๋ยวปักพามาดูอีกหนึ่งคันครับ ด้านในโชว์รูม คันนี้เป็นรถโชว์อยู่บนโชว์รูมนะครับ นี่ตัวนี้เป็น Revo ตอนเดียวนะครับ นี่สไตล์เดียวกันครับ ตัวนั้นเป็นสี่ประตู Z ครับ นี่จะพามาดูคันบนโชว์รูมอีกหนึ่งคันครับ แต่งตัวนี้แต่งเหมือนกันครับ แต่งเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่นมิดนะครับ แต่ว่าเพิ่มกระจกหูช้างครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นรถโชว์นะครับ ยาง oversize ครับ ตัวนี้ แม็กยี่สิบ ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงครับ เพื่อเป็นรถโชว์ให้กับลูกค้าเพื่อเป็นแนวทางครับ บันไดข้างเหล็ก ที เอ็น ดี ครับตัวนี้ ลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นรถโชว์บนโชว์รูมของปาร์คเองครับคันนี้ อยากแต่งแบบไหนสไตล์ไหนก็ทักมาคุยกันได้ครับ